สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาชี้แจงนะครับว่าตอนนี้มีเพจ ที่เอาคลิปดูดคลิปของเราส่วนหนึ่งต้นคลิปซึ่งทำให้หลายท่านเนี่ยเข้าใจว่าผมเป็นผมอนุชิต thaicarpenter นะครับแต่ความจริงเนี่ย เขาดูดเอาต้นคลิปไป แล้วก็เอาไปขายสินค้าปลอมนะครับซึ่งมาผมว่าน่าจะมาจากเมืองจีนนะครับสำหรับเว็บเพจนี้แล้วก็ใช้ เอ ไอ นะครับ แปลงภาษาไทยแล้วก็ ให้เราโอนเงินไปท่านที่หลงเชื่อก็คือเป็นสินค้าของมากิต้านะครับเป็นเลื่อยโซ่ ซึ่งราคาจริงๆหรือว่าของแท้เนี่ยมันจะราคาเป็นหมื่น เขาขายอยู่แค่ไม่ถึง สองพัน อย่างเงี้ยซึ่งท่านก็ ถ้าเกิดท่านที่เคยติดตามอยู่ก็คงจะรู้ว่าราคานี้มันไม่ใช่แต่บางท่านก็คิดว่า thaicarpenter เอามาจำหน่าย ด้วยความที่ thaicarpenter เนี่ยได้รับความเชื่อถือนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะต้องเป็นของแท้ถ้ามาจากเราซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาดูดคลิปเราไปนะครับก็ทำให้หลายท่านเนี่ยสอบถามมาบางท่านก็อันนี้พูดบางท่านนะครับพูดว่าเราจะรับรับใช้ค่าเสียหายนี่ยังไงรับผิดชอบยังไงอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยให้ทีมงานชี้แจงไป ทีนี้สิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าจุดแข็งของเรานี่แหละครับตรงนี้แหละครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านที่อุตส่าห์ซื้อเพราะว่าเป็นเราเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เราเท่านั้นเองถ้าเกิดเว็บไซต์ของเราหรือว่าเพจของเรานะครับตัวเพจเนี่ยโลโก้จะขึ้นตามที่เห็นเลยนะครับเพจโลโก้รูปภาพนะครับถ้าเป็น เพจแล้วไม่ใช่รูปนี้ไม่ใช่เรานะครับแล้วก็ชื่อจะต้องเป็น thaicarpenter dot com เท่านั้นนะครับ ตัวพิมพ์ก็ต้องเป็นพิมพ์ตัวนี้นะครับไม่ใช่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ที่เห็นในภาพเลย อันนี้คือเป็นเพจ ของ thaicarpenter เราซึ่งมีผมอนุชิต thaicarpenter เนี่ยเป็นเจ้าของนะครับส่วนเราก็มีเว็บไซต์ด้วยเว็บไซต์เนี่ยเป็น ที่เราทำมาตั้งเริ่มต้นแล้วนะครับก็เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaicarpenter dot com นะครับก็มีที่เดียวเช่นกันนะครับสำหรับ thaicarpenter เนี่ย ส่วนร้านนะครับร้านก็อยู่ที่นครปฐมนะครับมีอยู่ที่เดียวเช่นกันนะครับเราเปิดเป็นตึกแถวห้าคูหา นะครับหลายท่านก็ walk in เข้ามาซื้อที่ร้านก็มีหน้าร้านซึ่งตรงนี้แหละครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับว่าของเราเนี่ยส่งจริงนะครับหลายท่านเนี่ยเดี๋ยวเท้าความมีหลายท่านลูกค้าเนี่ยกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสั่งซื้อแล้วจะได้ของไหม ของผมเนี่ยทำมาก่อนค้าขายออนไลน์ครับทำก่อน Shopee Lazada จะมาด้วยซ้ำไป thaicarpenter นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเว็บบอร์ด ใครที่ชื่นชอบงานไม้ก็จะเข้ามาที่ Thai Carpenter ก็จะเป็นศูนย์รวมของเราเป็นเว็บบอร์ดสมัยแรกๆนะครับตอนหลังมี Shopee Lazada แล้วก็มี Facebook กูรูงานไม้หลายๆท่านก็ไปเปิดเป็น channel ของตัวเองใน Facebook ซึ่งตอนนี้ก็หลายท่านก็เป็นที่รู้จักกันนะครับในใน Facebook ที่เติบโตหรือว่าเราอยู่ร่วมกันมาจาก Thai Carpenter วันไหนผมจะทำเรื่องราวของกลุ่มพวกนี้กันมาอีกทีอ่ะย้อนกลับมาที่ Thai Carpenter นะครับ Thai Carpenter มีเว็บไซต์ มี Facebook เว็บไซต์ของเราก็อย่างที่บอกนะครับทีนี้ จุดสำคัญเลยนะครับตรงนี้เลยชื่อเว็บไซต์ชื่อเพจ ยังไม่เท่าไหร่ สำคัญตรงนี้นะครับเวลาท่านจะโอนเงินตรงนี้นะครับจะโอนเงินเนี่ยของเราเป็น ชื่อบริษัท Carpenter Tool จำกัดเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นชื่อบริษัทนะครับเป็นชื่อบุคคลเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีเนี่ยจะเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นธนาคารกสิกรนะครับกระแสรายวันนะครับตรงนี้เท่านั้นถ้าเกิดมีผมก็กังวลใจเผื่อวันหนึ่งวันใดเราโดนแฮกเกอร์บุกเข้ามา แล้วบอกว่า Thai Carpenter โอนเงินมาที่นี่เลยเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อนะครับจะต้องเป็น บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้อยากจะชี้แจงแล้วก็ให้ท่านระวังไว้นะครับ ส่วนเรื่องความมั่นใจยังไง Thai Carpenter สำหรับผมอนุชิต Thai Carpenter เนี่ยสินค้าทุกตัวที่เป็นสินค้ามีแบรนด์อย่างเช่นไมกีต้าสเตลเล่ดีวอลบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมั่นใจได้ว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเมื่อกี้เท้าความไว้ว่า กรณีที่ท่านจะโอนเงินก่อนเนี่ยท่านสบายใจได้นะครับว่าเราเนี่ยส่งของแน่ เพราะว่าเราส่งของทุกวันนะครับเราส่งของตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับส่งออกจาก นครปฐมไปที่กรุงเทพเป็นชุดใหญ่แล้วก็จากที่กรุงเทพจะกระจายไปตามขนส่งต่างๆนิ่งซีเสงหรือว่าเป็น ขนส่งใกล้บ้านท่าน ที่ไปส่งให้ท่านได้นะครับส่วนใหญ่ของเราก็คือจะส่งถึงบ้านนะครับตามนโยบายของเราก็หมายถึงว่าเราส่งไปที่บริษัทขนส่งนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดท่านที่บอกว่า ไม่มั่นใจท่านจะต้อง ให้เก็บปลายทางเดี๋ยวนี้ ท่านก็ไม่ต้องท่านก็ไม่ใช่ว่าเก็บปลายทางไม่โดนโกงนะครับถ้าเก็บปลายทางเนี่ย บางทีเราก็แกะกล่องไม่ได้พวกบริษัทเนี่ยเขาก็จะไม่ให้แกะกล่องว่า เสร็จเขาก็จะไม่รอหลายหลายบริษัทขนส่งนะครับเขาก็ไม่รอเขาก็จะรีบไปเหมือนเขาจะต้องไปส่งที่อื่น เราก็ต้องมารับภาระพอเราแกะแล้วมันไม่ใช่สุดท้ายเราก็โดนโกงอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมว่า การเก็บเงินปลายทางมันก็เป็นแค่ความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเราไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยถ้าเราเก็บเงินปลายทางเนี่ย ของผมปกติผมส่งเนี่ยถ้าโอนมา โอนเงินมาเราส่งให้ก็ฟรีค่าจะส่งแต่ถ้าเป็นบริษัทอย่างเช่นนิ่มซี่เสงเนี่ยเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมนะครับถ้ามีการจัดเก็บเงินปลายทางหรือว่าเคอรี่ผมเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเราซึ่ง ตรงนี้ ลูกค้าผมก็จะเก็บลูกค้าเพิ่ม เฉพาะค่าธรรมเนียมนะครับแต่ขนส่งถ้าเกิดว่าท่านโอนมาเนี่ยผมไม่เก็บอยู่แล้วทีนี้ ท่านไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องไปเสียให้กับบริษัทขนส่งเสียค่าธรรมเนียมนะครับท่านโอนเงินมาให้เราเลยสบายใจได้เราตั้งแต่ทำมาเนี่ยเราไม่เคยบิดพลิ้วกับลูกค้าอยู่แล้วส่งไม่ตรงปกหรือว่าอะไรอาจจะเป็นการผิดพลาดบางประการเราก็ยินดีกลับไปส่งใหม่ถ้าสมมุติผิดพลาดในการขนส่งหรือส่งไปแล้วสินค้าเสียหาย สินค้าเสียหายท่านท่านเปิดกล่องมาสิ่งที่ผมจะ ทำก็คือผมจะยังไม่ไปเอาผิดหรือว่าไปอะไรกับขนส่งผมจะต้องทางเราไทยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะส่งสินค้าใหม่ให้ท่าน ระหว่างผมระหว่างท่านกับกับเรานะครับส่วนขนส่งเนี่ยเราจะไปเรียกอะไรเดี๋ยวผมไปจัดการกับเขาเอง แต่ลูกค้า เคลมได้ถ้าส่งแล้วสินค้าเสียหายท่านไม่ต้องไปอะไรกับขนส่งอ่าอันนี้ท่านสบายใจได้ อย่าลืมนะครับถ้าโอนเงินสำคัญเลยโอนเงินจะต้องโอนมาที่บริษัท Carpenter Tool นะครับเท่านั้นเลยธนาคารกสิกรไทยถ้าเป็นธนาคารอื่นอย่างที่ผมบอก หมายเลขบัญชีไปสักครู่นี้ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับถ้าไม่ใช่หมายเลขบัญชีนี้ แสดงว่าไม่ใช่เราท่านจะโอนเงินนะครับถ้าท่านเจตนาที่จะสั่งซื้อสินค้ากับไทยคาร์เพนเตอร์นะครับอ่านี่แหละครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์แล้วเราไทยคาร์เพนเตอร์ก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะทำอุปกรณ์งานไม้เครื่องมืองานไม้หรือว่าส่งเสริมงานไม้ในบ้านเราหรือว่าในเมืองไทยซึ่งผมเองเนี่ย ถ้าผมทำอะไรได้ช่วยอะไรได้ผมอยากจะช่วยให้คนไทยเนี่ยมีความรู้ ผมจำหน่ายสินค้าแต่ผมก็อยากจะให้ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าบริการหลังการขายเนี่ย ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้แต่บางตัวก็อาจจะมีบ้างขาดตกบกพร่องหรืออะไรก็ต้องขออภัย ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความจริงใจที่ผมจะทำธุรกิจนี้ให้เติบโตแล้วก็งานไม้ในบ้านเราจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม